ปลาหมอเนี่ยก้างเยอะแต่ถ้าก้างใหญ่นี่คือไก่ย่างไหมคะ
ใช่
คือมีแฟนขึ้นมาจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไร
แบบ
พี่ดำไม่สนแล้ว
อุ้ยเยม
สเปคไหมถือว่าสเปคไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะกับรายการ
สตุ๊ดจ๊อบค่ะวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนนทบุรี
ค่ะ
ใช่แล้วก็วันนี้เรามาทำอาชีพที่เจ้าของธุรกิจ
โด่งดัง
โด่งดังมากในตอตอ
ในต่อแล้วจะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นปุ๊บแล้วเรารู้สึกว่าเรา respect เขาเลย
ใช่
เขาเป็นคนที่คิดจะทำอะไรเขาทำได้เลยไม่ต้องมีที่มาที่ไปอะไรทั้งนั้น
อะ
อาจจะมีหรือเปล่าเราไปถามประวัติก่อน
ไม่มีไม่
ไม่มี
เอาที่เราคิดเลยในโลกนี้ไม่มีใครเปิดร้านปลาเผากับน้ำหอม
วันนี้เราอยู่กันที่ร้านของพี่ดำทอมโสดค่ะ
พี่ดำ เอีนิวมาดู reference เพราะอีนิวจะเปิดน้ำหอมเหมือนกัน
ใช่
นิวโสด
เดี๋ยวเราจะเชิญพี่ดำค่ะมา
พี่ดำสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
หัวใจพี่มีรอยช้ำกล้ำแดง
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีค่
เออสวัสดีค่ะ
พี่ดำเราได้ยินชื่อพี่ดำอยู่ในโซเชียลมากี่ปีแล้วคะ
ะ
5 ปีแล้วครับ
5 ปีแล้ว
ครับผม
ชอบไหม
ชอบครับ
ใครเป็นคนเลือกเพลงให้วันนั้น
ก็เลือกเองครับ
ลุคไหนเป็นลุคแจ้งเกิดเลยที่แบบยอดวิวเยอะมากที่สุดเลยคะ
หัวใจพี่มีรอยช้ำกล้ำแดง
พี่ดำลองนะพี่ดำลองนะเพราะหนูลองไม่ได้1 2 3
หัวใจพี่มีรอยช้ำกล้ำแดง ดังถูกแทงด้วยเข็ม
น้อยมากเลยว่าที่จะมีแค่คนแค่เดินเฉยๆอ่ะแล้วดังในโซเชียลได้
เออ
แล้วก่อนที่พี่ดำจะดังเนี่ยพี่ดำเปิดร้านมาก่อนไหมหรือว่า
เปิดร้านมาก่อนครับ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่เอาจริงตอนแรกที่หนูติดตามพี่ดำอ่ะหนูนึกว่าพี่ดำอ่ะชอบกินปลาเผาไม่นึกว่าเป็นแบบทำขายจริงๆ
เปิด พี่ดำเปิดมากี่ปีแล้วครับปลาเผา
ประมาณปีกว่าๆครับ
ก็ประมาณ6 ปีแล้วก่อนจะ
6 ปี
ใช่ครับ
ดังปีกว่า
แล้ว อันนี้สูตรนี้เป็นพี่ดำคิดเองไหมครับหรือสูตรของคุณพ่อคุณแม่อะไร
สูตรของพี่ดำเลยครับผม
ชอบกินแบบนี้พี่ดำเป็นคนนนท์
คนใต้ครับสงขลาครับผม
อ้าวคนใต้
ครับผม ไอ้ปลาเผาที่เป็นสูตรรัตนภูมินะมึง
คืออะไรอ่ะ
รัตภูมิ
คืออะไรอ่ะ
รัตภูมิครับ
สูตรรัตภูมิที่สงขลา
พี่ฟิล์มเหรอ
ไม่ใช่อันนั้นมันรัฐภูมิ
รัตภูมิสงขลาครับ
แล้วแต่ภูมิสงขลา
เออสงขล
เออ
ครับ
า
หรอแล้วก็เป็นรสชาติที่พี่ดำทำมาเลย
เออ
ใช่ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่ดำเปิดร้านหมูกระทะที่หาดใหญ่ครับผม
คือแสดงว่าชอบค้าขายอยู่แล้วอาหารอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า
ได้ข่าวว่าเคยมีช่วงหนึ่งที่ลูกค้าเต็มหน้าร้านเลย
ใช่ครับผม
เพราะว่าขายปลาเผาแค่ตัวละ50 บาทได้จริงไหมคะ
จริงครับ
ช่วงนั้นที่พีคๆสุดวันหนึ่งมากสุดกี่ตัวคะ
วาย
200 ตัวครับ
โอ้
มึงแล้วเมื่อกี้แอบดูหน้าแผงอะไม่ได้มีแค่ปลานิลอะไรที่เขาทำนะมีนิลมีทับทิมมีดุกมีหมอ
เออ
ปลากระพงครับผม
หางนกยุงหางนกยุงนี่เราเป็นคนคิด
ไม่ใช่ไม่มี
แล้วจริงไหมคะที่แถมน้ำหอมด้วย 3 ml
จริงครับผม
โอ้ เหลืออะไรมั่งวันวันหนึ่ง
ไม่เหลืออะไรเลยครับ
อ่ะลองไปดูดีกว่าว่าปลาเผาของพี่ดำเป็นไงบ้างเดี๋ยวค่อยไปถามถึงวิธีการทำ
เออ โอเค
ไป กู
หัวใจที่มีรอย
มีปลาอะไรบ้างแม่เล่าเลยพ่อ
อันนี้จะเป็นปลาสบะโนเวย์นะครับ
พอ
อันนี้ต้องลุ้นไหมเหมือนกล่องสุ่มไหมว่าเปิดออกมาจะเป็นปลาอะไร
อ่ะ ปลาซาบะ
ไม่ต้องลุ้นครับซาบะโนเวย์เลยครับ
สะบัดแน่นอน
มาจากนอร์เวย์ด้วย
ใช่ครับ
ทำไม
import
ใคร
ถึงเลือก เป็นซาบะโนเวย์อะครับ
ก็เนื้อปลาจะมีความมันอร่อยมากเลยตัวนี้นะครับผม
แล้วพี่ดำไปกลับทุกวันเลยปะ
อ๋อ
<laughs>
หรือว่าสั่งมา
import
อ๋อ
ปลาทับทิมนะครับ
ค่ะ
ปลาทับทิมเนี่ยพี่ดำจะย่างไว้ให้3แบบนะครับแบบแห้งแบบสุกแล้วก็แบบฉ่ำ
ไม่สุก
มาแบบชาม
เพราะว่า
อ๋อก็คือแล้วแต่คนจะชอบเนื้อแบบไหน
ใช่ครับผม
เออ
overcook เลยหรือว่าฉ่ำๆ
เธอต้องถามก่อนว่าแบบอยากทานแบบไหนเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ๋อแสดงว่าใส่ใจลูกค้าด้วย
ใช่ครับ
เอาเฮ้ยอันนี้ตัวใหญ่มากยังไงแม่พ่อ
อ๋อ
ไอ้นี่ปลาดุกครับ
อุ้ยตัวติด ปลาดุกตัวใหญ่มากเลยอ่ะอันนี้ตัวเท่าไหร่ครับปลาดุก
ปลาดุก
120ครับ
โอ
ตัวใหญ่มากตัวเท่าแขนเลยนะเนี่ย
้
ปลาช่อนครับผมอันนี้ปลาช่อน
อุ้ยแค่นี้พิงใหญ่กว่าปลา
อยู่
อันนี้ปลาช่อน
อันนี้เป็นปลาช่อน
ใช่ครับ
อันนี้ปลาอะไรคะทับทิม
อันนี้ครับปลานิลครับนี่ปลานิล
อ๋ออันนี้ปลานิล
อืม
ใช่ครับ
อันนี้คือปลาหมอ
ปลาหมอครับอันนี้ตัวเล็กครับปลานิลครับ
ไม่เคยเห็นใครอันนี้ไหม
อันนี้ชุด 89ครับ
เออไม่เคยเห็นใครเอาปลานิลมาย่างปะ
ไม่เคยเห็นใครย่างปลาหมอปะเคยปะ
มีปลาหมอเขาย่างกินแต่ตัว
ไอปลาหมอ
ไม่เคยเห็นขายไงไม่เคยเห็นใคร
เล็กกว่านี้
เนื้อจะมันมากเลยครับ
ขาย
อืม
ปลาช่อนนี่เนื้อมันจะเป็นริมๆแต่มีความหอมของตัวปลาช่อนเลยครับ
อืม
ใช่เขาบอกปลาหมอเนี่ยก้างเยอะแต่ถ้าก้างใหญ่นี่คือไก่ย่างไหมคะ
ได้ กูจะบ้า
ถ้าวันนี้อย่างพี่ดำทำอาชีพขายปลาเผาวันนี้ถ้าพวกหนูต้องมาเป็นลูกน้องพี่ดำ
อ่าฮะ
ครับผม
อยากทำอาชีพนี้เหมือนกันพี่ดำพอจะสอนพวกหนูได้ไหมคะ
ได้ครับ
ต้องเริ่มจากอะไรจับปลา
ก็เริ่มจากแบบว่ายัดท้องปลานะ
ไป
ยัดท้อง
ครับ ตำปลาแล้วก็ยัดท้องปลา
จะท้อง
อันนี้ต้องแนะนำกับ
ครับ พี่ดำ
พี่ดำก่อนอันนี้นินิวอันนี้ปิงลี่ของหนูชื่อเอม
เนว
ค่ะ
เราสามคนจะมาทำอาชีพทำปลาเผากัน
เออ
อันนี้หนูขอรับผิดชอบในส่วนของสบะหนูไปนอร์เวย์ได้ไหม
ได้ครับถึงแล้วนอร์เวย์ตรงเนี้ย
เอาไปเราไปทำดูว่ามีอะไรบ้างป่ะ
<laughs> ไปครับ
ไป
อันนี้ปลาอะไรคะเนี่ย
ปลานิลครับตัวนี้จะเป็นปลา
นิน
อย่างนี้ตัวขายตัวเท่าไหร่พี่ดำ
106 107 108นะครับแล้วแต่ขนาดครับ
มึงถูกมากนะ
ร้านสมัยนี้แถวเนี้ยจริงๆก็ต้องสตาร์ทที่299แล้วนะ
มึงกูกินปลาเผาแถวบ้านกูอะเท่าไหร่รู้ป่ะ1,400
แต่บ้านกู10,000 กว่าบาท
ค่าอะไรหมื่นกว่าบาทอ่ะ
แพงเอาจริงแถวราชบุรีมันเป็นปลา
พอถึงมือ
เออปลา
นำ
ขายก็แพ็ค
ไฮโซ
เข้าทำไมถึงชื่อทอมโสดอะพี่ดำหนูอยากรู้
พี่ดำโสดครับก็เลยเป็นทอมก็ทอมโสด
ฉายา
อ่
แค่นั้นเลยอะ
ใช่ครับ
า
ไม่ซับซ้อนอ่ะให้นะอันเนี้ยเป็นคนไม่ซับซ้อนเรื่องความต้องการแบบ
สมมติถ้าวันหนึ่งมีแฟนขึ้นมาจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไร
พี่ดำไม่โสดแล้ว
ก็ดีค่ะเป็นคนโตต่อความต้องการตัวเองดี
ไม่ต้องคิดอะไรให้มันวุ่นวาย
มึงไม่ใส่เหรอเดี๋ยวอันนี้นะเผื่อปลาเปิด
ใช่ครับ
พี่ดำตอนนี้ได้ปลาแล้ว
ครับผม
พวกหนูต้องเริ่มทำอะไรก่อน
ผ่านขั้นตอนมาคือปลาที่ว่าเราเอาเหงือกออกแล้วนะเ
จะเอาเหงือก
ค่ะ
พราะว่ามันทำลำบากตรงนี้แล้วก็มีตะไคร้แต่เดี๋ยวให้ยัดตะไคร้เข้าท้องตัวปลาเลย
แล้ว
ค่ะ
ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็
ใบเตย
ใบเตยหอมครับ
มา
ต้องทำแบบนี้นะครับ
มันมีวิธีเลือกปลาไหมพี่ดำว่า
มีครับปลาเนี่ย
มีอีกปะ
เนื้อจะไม่บุ๋มนะครับเอาปลาเป็นเลยนะครับ
ต้องเลือกปลาที่เนื้อไม่บุ๋ม
อ๋อแล้วก็ตาใส
ใช่ครับปลาเป็นเลยครับปลาเป็น
ตาใส
นี่เป็นอยู่เหรอนี่
ตาย
ตายแล้วตอนนี้
อ๋อโอเค
แล้วก่อนที่จะฆ่าไง
อุ้ยเยม
เรายัดใส่ตรงปากหรือตรงอันเนี้ยครับ
ในท้องปลาเลยนะครับเนี่ยท้องปลาเพราะว่า
อ๋อ
นิว
ล้างมาเกลี้ยงแล้วตะไคร้ที่เป็นต้นแบบนี้จะมาเป็นต้นนะครับเราก็ตัดตรงนี้ออกแล้วก็ทุบให้มันมีความแบบว่าออกตะไคร้มาเลย
มีกลิ่นหน่อย
อ๋อ
ใช่ครับแล้วก็เอาใบเตยหอมใบสองใบนะครับมาทำแบบนี้เลย
อ๋อพี่ดำเคยแบบมีปลาอัน
อ๋อ
ถือแบบนี้นะครับ
นี้มาเข้าฝันไหม
ไม่มีอะไรมาเข้าฝันเลย อันนี้ครับเสร็จแล้ว
อ่า
ยัดเข้าไปแน่นๆสุดนิ้วเลย
ใช่ใช่ครับ
โอเคง่ายๆอันนี้
นี่มันจะมีความนี้
ขอหอมแก้มหน่อยอ่ะ
ปลาดูดเหรอ
อันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ตะไคร้หนึ่งอันนี้สอง
เหมือนกัน
ยัดแบบว่าอย่าให้ท้องตัวปลาหลวมนะครับ
ตะไคร้หนึ่ง ต้องให้แน่นๆเหรอคะ
ใช่ครับ
ปึ๊บแล้วก็ใบมะกรูดสักหนึ่ง
บีบีหน่อยให้แบบว่า
ใช่ครับแบบนี้เลย
ปึ๊บ
เออ
อย่าไปลึกแค่ไหนคะ
ปึ๊บ
ก็ให้แน่นๆอ่ะ
ยัดลึกเลย
ลึกเลยเหรอ พี่ดำนี่เท่จังเลยหนูชอบ
แบบนี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค
นั่นใบ
บีบีหน่อยให้มันหอม
มะกรูดลงไปแล้วใช่ไหม
อันนี้สุดยังเนี่ย
ค่ะยังไม่สุก
สุดเลยครับ ต้องจับที่หัวหน่อยนะครับจับแบบนั้นเดี๋ยวไอ้นั้นมาแทง
นี่อุ้ย
สุดแล้วมั้ง
ใช่ใช่จับแบบนี้เลย
นี่จับแบบนี้จับแบบนี้
นี่ไงสุดแล้วเนี่ยสุดยังเนี่ย
เรายัดลงไปเลยไหนครับ
ก็ยัดลงไปเลยนี่ไงแล้วยีนิวยัดขนาดนะ
อ้าวเขายัดให้แน่นๆเขาบอกยัดแน่นๆ
อ๋อนี่ได้แล้ว
นี่อ่ะอันนี้ของปิง
นี่ได้แล้วอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะพี่
ไหนครับ โทษนะครับ
เละ
ไม่ค่ะ
<laughs> เอ้
ใช้นิ้วกดใช้นิ้วกด
ย อันนี้หนูยัดเข้าไปลึกมากเลยอะค่ะอัน
<laughs> ในนั้นแล้วยังไงพี่น้ำดู
มึงเพิ่งเคยเห็นปลาบินลิ้นเนี่ย
นี้เขาเรียกว่าแน่นไหมหรือว่าต้องใส่อีกกูกดเข้าไปแล้วเนี่ย
ต้องให้มันเต็มเลย
ก็คือถ้า
จะอยู่ในท้องตัวปลาเวลาเราย่างเนี่ยมันจะมีความมัดตัวของมันเอง
อันนี้คือตาใสจริงอะ
มันก็จะหอมเครื่องเทศ
ใช่ครับ
แบบนี้ใช้ได้แล้วเหรอคะ
ได้แล้วครับ
โอเค
ปลามันพูดได้นะมึง
แล้วต่อไปทำไงต่อครับพี่
ก็
จริงๆอีนิว
เราไปกันที่ด้านหน้านะครับ
พ่อกับอีนิวมีลูกสองคนนะ
ย่างปลา
เราไม่ต้องคลุกเกลือเหรอคะ
คนหนึ่งกลายมาเป็น
เนี่ยไปคลุกข้างหน้าแล้วก็ขึ้นเตา
ปลาทับทิม
อ๋อ
เลยครับ
ไปได้แล้วต่อไปคลุกเกลือ
ว้ายผี
โอ้ย นี่ครับนี่ตัดเกลือ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
เกลือผสมแป้งครับ
อ๋อ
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 ทำไมต้องผสมแป้งด้วยครับพี่
ก็จะให้มีปลามีความนุ่มข้างในครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
รัดตัวใช่ใช่ครับแล้วก็ให้ติดตัวปลาด้วย
แป้งช่วยด้วยเหรอ อ๋อ อ๋อตอนแรกหนูนึกว่าแค่เป็นเกลืออย่างเดียว
ไม่ได้ครับแต่ว่าบางคนนะครับแล้วแต่สูตรบางคนก็ใช้แต่เกลือพอถูกไฟนะครับปลาทูป๊อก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 ไม่พักอยู่เลยก็เลยผสมแป้งมันจะรัด
อ๋อ อ๋อ
ปลาทูยังไงนะ
หมดเลย
อ่า
ป๊อกป๊อก
แล้วอันนี้ก็คือต้องทำไงคะ
แล้วก็ตั้งลงไปครับ
อ๋อ
แล้ว
คลุกเลย
ตั้งอย่างนี้
ก็ ไม่ครับตั้งนอนแบบนี้
โอ้ย
ตั้งนอน
แล้วก็เอาแป้งเนี่ยแป้งประกบนะครับจากหางปลาเนี่ยตบขึ้นไปข้างบนนะครับ
ก็เอานอน
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อหนูว่าแป้งมันก็ช่วยทำให้เกาะได้ดีขึ้นปะเหมือนเป็น feel แบบเหมือนขนมอะ
ใช่ครับผม ตบไปเลยครับไม่ต้องกลัวปลาเจ็บ
มานี่สิ
หลุด ล้ม
ไป
ไว้ก่อน
ตบไปเลยเหรอคะมึงออกมานี่
แล้วก็พลิกอีกฝั่งหนึ่ง
หนาๆเลยเหรอคะ
ไม่ต้องหนาเดี๋ยวมันติดเอง
นาเลยเดี๋ยวมันหลุดเวลาตบแบบนี้นะครับไม่ต้องลูบตบแบบนี้เลย
อ๋อเหรอ
หมดแล้วมั้งไม่ให้เหลือให้กูแล้วแหละ
อ๋อตบเบาๆแต่ก็คือตบอย่างนี้ขึ้นไปปลามันคงแบบเสียใจเนาะกูมาเกิดมาทำอะไรให้อีพวกกระเทยที่ทำอะไรทารุณกรรมเนาะ
หนูยังไม่ทั่วเลย
เอ็มของใครของมันอย่ายุ่ง
เดี๋ยวมันผิดสูตร
ไม่ผิด
อ๋อเหมือนพวกเราแหละพี่ดำทำเองทุกขั้นตอนเลยปะ
เปิบโอ้
ใช่ครับ
ทุกวันเหรอทำเองทุกวันเลยเหรอคะ
ทุกวันแต่ว่าน้องอ่ะทำปลาให้ยัดให้พี่ดำก็ต้องมาอยู่หน้าเตา ไปเราไปขึ้นเตากัน
ย่างประมาณกี่นาทีอะครับพี่
ประมาณ15 นาทีแล้ว
โห
เหมือน
แต่ไฟ
เร็วเร็วเหมือนกันเนาะ
15 ถึง 20แล้วแต่ไฟบางที
กี่เหมือนตอนเลเซอร์เลยอะ
หรอ
แต่ว่าถ้าไฟน้อยอะครับก็ช้าหน่อย
ไฟน้อยนี่แถวอยุธยาปะ
ใส่น้อย
ไฟน้อยเกิน
เค็มกับแฟตเลยล่ะมึงวันนี้แต่งตัวไปงานกันต่อเหรอ
แต่ต้องระวังนะครับพี่ดำอ่ะถุงมือละลายติดตรงเนี้ยเอาไม่ทันมือพอง
ไว้
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยที่ว่าเวลาผมถ่ายคลิปอ่ะผมไม่ค่อยใส่เพราะว่าการที่ว่าเราหมักเกลือกับแป้งเนี่ยลงไปในเตามันฆ่าเชื้อของมันอยู่แล้วไม่ต้องไปซีเรียสว่าไม่สะอาดอะไรมันก็
อืม
เพราะเราไม่ได้กินเกลืออยู่แล้ว
สะอาด ใช่ครับ
พอเราก็ต้องเอาออกเนาะ
ก็เลยตอนที่ว่าเราพี่ดำแพ็คให้ลูกค้าพี่ดำอย่าใส่ถุงมือไอ้ตอนนั้น
เพราะมันละลายติดเนอะแล้ว
แต่ตรง ใช่ครับติดโฟม2-3 รอบแล้วก็เลยไม่ใส่
ป่ะ
ระหว่างรอปลาไปดูอีกหนึ่งธุรกิจของพี่ดำ
เออ
ไอ้นุใส่ไหมใส่น้ำจิ้มไหมไม่ต้องนะ
ฮะ น้ำหอมไม่ต้องใส่น้ำจิ้ม
ไม่
ไม่ต้องอะไรไม่ต้องอะไรไม่ต้อง
ใส่ถ้วยไหมไม่ต้องนะโอเค
ในระหว่างที่เรารอปลากำลังสุกนะคะพี่ดาวก็จะมีอีกธุรกิจหนึ่งที่พวกเราสนใจกันมากๆเลย
เออดังอยู่แล้วแหละใน
และ
TikTok อ่ะ
ใช่นั่นก็คือธุรกิจน้ำหอม
ใช่ครับ
นี่แหละที่กูเกริ่นไปตอนแรกว่ามัน
และกินปลา
contrast กันเลย อยากรู้ว่ามันไปด้วยกันได้ยังไง
เอาตัวไหนที่พวกหนูอยากให้พวกหนูดมมาเลยค่ะ เฮ้ยแพ็กเกจจิ้ง
เอ้ยโคตร
เฮ้ยน่ารักมาก
มองปุ๊บรู้เลยเป็นน้ำหอมอ่ะ
ขนมนึกว่าขายขนมปังปลา
มึงน่ารักมาก
คนเดียวในโลกอันนี้กูให้นะ
เดี๋ยวเอาน้ำหอม
เขาเหมือนญี่ปุ่นเลยอ่ะ
ต้มซอสนี่คืออะไรคะแบรนด์อะไรคะ
ทอมโต
ต้มสด
โอ้ my god เนี่ย
เอาก่อนที่จะมาเปิดเอาพี่ดำเอาจริงๆเลยหนูว่าไม่มีใครล้วงลึกเท่าพวกหนูแล้วทำไมพี่ดำเลือกที่จะทานน้ำหอมเพราะว่ามัน contrast กับอาชีพที่เป็นอยู่เลยค่ะพี่ดำ
น้องอ่ะเขาอยู่ในโซเชียลอะไรแบบเนี้ยเขาบอกว่าให้ข้อคิดพี่ดำทำสบู่หรือว่าน้ำหอม ผมก็ทำน้ำหอมดีกว่าชอบน้ำหอมใช้น้ำหอมตัวนี้อยู่แล้วด้วย
กินปลาเผาเหรอคะ
อ๋อ
ไม่ใช่ครับตัวนี้ครับ
อ๋อ
อ่าหนูขออนุญาตดมได้ไหมคะมีให้
ได้เดี๋ยวพี่ดำแกะให้
อันนี้คือตัว signature เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงทำ packaging มาเป็นรูปปลา
น้ำหอม rare item นะเว้ย
ก็ขายปลาเผาครับ
มึงคือ packaging น่ารักมากแล้วมี
แพ็กเกจดีเถอะมึงดูเป็น
ทำเป็นเล่นนะ
เหมือนแซลมอนนอร์เวย์อะ feel อะ ขวดเท่าไหร่เนี่ยพี่ดำ
นี่150ครับใน TikTok นะครับเพราะว่า TikTok จากค่า GP อะไรแบบนี้
เขารู้ถึงค่า GP นะเขาทำจริงนะคะ
ไหนดูขอดมหน่อยได้ไหม น้ำหอมพี่ดำทอมโสดวาย กลิ่นดีนะ
เอ้า
มึงเขาไม่ได้ทำเล่นๆนะอีนิวเอาดมอันนี้
มึง อันนี้กลิ่นเหมือนกลิ่นสปอร์ตสปอร์ตสะอาดสะอาดอ่ะ
ดูเป็นผู้ชายผู้ชายสะอาดสะอาดอ่ะ
หอมหอม
อันนี้คือกลิ่นอะไรคะชื่อกลิ่นว่าอะไรอะทอมโสด
ใช่ครับ
อยากดมกลิ่นผู้หญิงอ่ะ
ไหน
เนี่ยกินมีกลิ่นผู้หญิงด้วย
เอาตัวนี้ใช่ไหมครับ
นี่แหละเขาจะยัง
กูให้นะเว้ย
เอาฉีดเลยครับ
โอ้ยกลิ่นอันนี้กลิ่นดีนะกลิ่นแบบสะอาดสะอาดสปอร์ตสปอร์ตผู้ชายใช้ได้ everyday ด้วย ดีกว่าของคริสติน่าปะ
เฮ้ย จากใจคนที่ชอบใช้น้ำหอม
เออ
อันนี้มีความเซ็กซี่แต่ไม่ดื้อเป็นแต่มันก็แต่มันน้ำหอมที่กูใช้มันจะเป็นกลิ่นดื้อ
ตัวนี้
เอ
ขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ
อันนี้จะเป็นแบบ
อันนี้คืออะไรคะ
เด็กๆเอามาดูดิ
นุ่มๆแบบเซ็กซี่แบบนุ่มๆอ่ะ
คนชอบดมผ้าใหม่ๆอ่ะ
แต่ขวดเปลี่ยน
ใช่ครับ
คนชอบกลิ่นแบบ
วันนี้ก็หอมอันนี้หอมอันนี้อีปิงชอบ
ไอ้นี่วานิลาครับ
วันนี้นี่ชอบใช้น้ำหอมกลิ่นวานิลา
เนี่ยอันนั้นมึงชอบเลย
ตัวนี้หอมมาก
อุ้ยกลิ่นดีนะ
ว่าอันนี้ดีอีเนี่ยชอบกลิ่นนี้
วานิลามันจะมีความเวลาที่เราทำงานไปแล้วอ่ะพอเหงื่อพอฟีโรโมนมันออกอ่ะกลิ่นเนี้ยมันจะเซ็กซี่
เหงื่อชายกลิ่นชาย
ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิง
น้ำมันชาย
เฮ้ยวานิลาก็หอมมาก
หอมหอม
มึงเขาไม่ได้ทำเล่นนะเพราะว่าไปถึงญี่ปุ่นด้วย
ไม่ได้ทำเล่นนะเนี่ย
ตัวนี้อาจจะรวมหมดเลยนะครับแล้วก็มีปลาเผาเดี๋ยวพี่ดำหยิบให้
โอ้กินปลาเผาเดี๋ยว
อยากลองกินปลาเผาอะ
อันไหนอะคะเดี๋ยวให้น้องหยิบให้
เอาขอลองคนแรกได้ไหม
มือแต่ signature คือกลิ่นพี่เขาจริงๆนะมันเป็นกลิ่นที่พี่ดำชอบหมดเลยใช่ไหมคะ
ฉีดได้เลย
ว้ายกลิ่นมันเหมือนอโรมาร้านนวดอะหอมแต่ว่ามีความแบบเป็น herb นิดๆเป็นแบบ
เหมือนสเปรย์อันนี้
ไหน
สเปรย์ตะไคร้
เมืองน้ำหอมกลิ่นปลาเผาไม่ใช่กลิ่นคาวปลานะ
หอม
แต่เป็นกลิ่นตะไคร้คือถ้ามึงเดินผ่านใครก็ตะไคร้อ่ะอันนี้เราพูดจริงเฮ้ยแต่มันก็อโรมานะ
เป็นหอมแบบ herb อะ
หอมแบบ herb อ่ะ
ยอดขายดีไหมพี่ดำ
แต่ว่าออกเรื่อยๆนะครับแต่ว่าออกมาแรกๆกันขายดีมาก
ลูกค้าซื้อซ้ำใช่ไหม
ใช่ครับซื้อซ้ำครับ
มึงอันนี้พี่ดำขาถ้าพี่ดำเอาไปทำเป็นพวกการบูนไอ้พวกที่เอาไว้ในห้องอ่ะอันนี้จะขายดีมากเลยนะ
ไอ้ไม้หอมอะไม้หอมมาพี่ดำ
เพราะว่ากลิ่นแบบสะอาดมาก
ไอ้อย่างเงี้ยกล่องเนี้ยค่ะปริมาณ30 ml เนี่ย6ขวด5ขวดละ5 ml เนี่ย
นี่พี่ดำมีโปรแกรมว่าจะทำสบู่อยู่
โอ
สบู่กลิ่นปลาเผา
้
ใช่ครับจำพวกปลาเลยครับ
เป็นกลิ่นปลาเลยป้ารอบเนี้ย
ก็ต้องลุ้นนะครับ
กินปลาช่อนปลาหมอ แซลมอนเอ้ยปลาอะไรนะ
เอาไปแค่ชื่อกลิ่นพอได้ไหม
ซาบ้าพี่ดำอย่างนี้กล่องเท่าไหร่กล่องนี้
520
ว้ายเธอ500กว่านี้คือมี ครบหมดเลย
แล้วได้ข่าวว่ามีส่งออกต่างประเทศด้วย
เหมือนอันละร้อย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  20
ใช่ครับผม
อ่า
ตัวนี้จะไปจีนกับญี่ปุ่นนะครับ
เออ
แล้วก็ตัวนี้จะไปไต้หวันกับออสเตรเลียนะครับผม
ว้าย
เออ
เฮ้ย ไม่ได้ทำเล่นนะทุกคนคือเป็นน้ำหอมส่งออกไปแล้วด้วย
แล้วก็สองกลิ่นนี้เข้า CJ ด้วย
เฮ้ย
หรอมีในซีเจด้วยเหรอคะ
ซีเจมี
ใช่ครับ
ซีเจเข้ามาคุยด้วยเลยเหรอคะ
กูเดินเข้าไปแล้วซีเจวิ่งหนีกูเคยแฟนกู
ได้ไง
อันเนี้ยคือเป็นคนที่อะไรรู้ว่าที่เราชื่นชมเขาอะ
ใช
ในความรู้สึกของเองเนาะเป็นคนที่อยากทำอะไรอะทำเลย
่
อืม
โดยที่ไม่ได้สนว่าแบบว่า
ผลลัพธ์
ก็ไม่ได้แบบ ทำไมกูจะทำไม่ได้ก็กูเป็นคนชอบอะไรแบบเนี้ยแล้วทุกอย่างคิดอะง่ายหมดเลยแบบว่าแบบไม่ต้องซับซ้อน
อุ้ยแล้วมีในกล่องนั้นมีอะไรยาดมเหรอคะ
ใช่ครับ มียาดมด้วยครับเล็กๆครับ
อุ้ยอยากดมอ่ะ
เฮ้ยกลิ่นดีนะยาดมก็ดีด้วย
เมืองชื่อทอมโสดเพราะว่าพี่เป็นทอมแล้วก็โสดแล้วชื่อน้ำหอมคือน้ำหอมพี่ดำจบ
<laughs> ง่ายๆเนอะเออ
ง่ายๆครับผม
ไม่ต้อง perfume เพออะไร
ง่าย
ก็สมุนไพรก็เป็นสมุนไพรทอมโสดคือใส่ชื่อไปต่อท้ายได้เลย
ตอนนี้คือเราเปิดธุรกิจพี่ดำแล้วตอนนี้ก็เป็นเหมือนเสี่ยแล้วมีแฟนยังตอนนี้ถามเรื่องหัวใจ
เออ
ยังเลยครับ
กลัวผิดคอนเซปต์เหรอคะหรือว่าไง
กลัวมันซ้ำๆเหนื่อยครับผม
เหรอ ให้โปรโมตตัวเองหน่อย
ไอ้โปรโมทแนวไหน
แฟนอยากหาแฟนในอนาคตที่จะเข้ามา
ผมอยากใช้ชีวิตโสดดีกว่า
ว้าย
ๆเออ
โหอกหักกันทั่วแผ่นดิน
อกหักเลยดิอกหักเลยดิ
ทำไมอ่ะพี่ดำทำไม
อกหักกันทั่วแผ่นดินนะ
มันคือแรกๆอาจจะมาดีหมดพอหลังๆก็ออกลายหมด แต่ว่าเราไม่ใช่พูดว่าตัวเองดีมากนะแบบแต่ว่าคืออยู่ไปแบบว่าคือ
ขอตังค์
อย่างนี้ดีกว่าเขาเป็น
ถูกทิ้งถูกทิ้ง
คิด
คนคิดอะไรตลอดเลยนะเขาเป็นคนคิดแบบคิดเอาให้ตัวเองมีความสุขอะใช่ไหมพี่ดำ
อยู่คนเดียวดีกว่า
ใช่ครับ ก็เลยมีคนมาชอบเยอะนะพูดถึงแต่ว่าไม่เอา
สมมติซีเจเนี่ย เป็นก้าวแรกของพี่ดำวันนี้เซ็นทรัลมาถึงเลยเราให้ตัวนี้มาให้ทานน้ำหอมพี่ดำคิดว่าปลานี้เป็นปลาอะไรเนี่ย
เอาปลาอะไรดี เอาปลาทับทิมดีกว่าวะ
อ่า
ว้า
ทับทิมตัวนี้คิดว่ากี่โล เหมือนว่า
อะไรอีนี่เหมือนปลาอะไรเป็นปลาอะไรในสายตาของพี่ดำถ้าหนูเป็นปลาทับทิมพูดได้เลยค่ะไม่ต้องกลัวไม่มีการโกรธกันรายการเราทำแบบเรียวอยู่แล้ว
ปลาแรด ลิ้นหมา
อุ้ยมองจากหน้าวิเคราะห์เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ
เออเออสัตว์
เอาปลาซาบะดีกว่า
อ่า
ทำไมอะทำไม
ผมว่ามันอยู่เรียวๆแล้วก็มีความมันดี
อันนี้ช็อกเกอร์ไม่ได้ขายอยู่แล้ว
แต่ตลกมากนะถ้าพี่เราบอกว่าปลาร้า
อันนี้ปลาอะไร
ปลาอะไรปลาอะไร
ปลานิลดีกว่า
ปลานิล
ทำไมอะคะ
มันมีกลิ่นดินใช่ป่ะ
ไม่ใช่ครับเพราะว่ามันมีความแบบว่านิลเนี่ยมันมีความแน่นของปลาแล้วก็มันมีความนิ่ง
อ่า
อ๋อ ปลานิลเป็นปลาที่นิ่งนะคะทุกคน
มันไม่ได้แบบอะไร
เออ
ไม่ได้วุกวิกวุกวิกขนาดนั้น
มากมายปลานิล ใช่ครับ
กลายเป็นว่าตอน
แล้วนี่ทำไมถึงเป็นทับทิมเพราะว่าอะไร
แจ่มๆดิ
แจมแจม่
นี
สเปคไหมถือว่าสเปคไหม
อ้าวขนาดพ่อหม่ำยังบอกว่ากูสวยอะ
มึงเชื่อแต่อะไรแบบเนี้ยคำที่เขาสบถออกมา
เขาชมว่าสวยเขาไม่ได้ด่ากู
เอองั้นวันนี้เหรอให้พี่ดำฝากน้ำหอมหรือว่าช่องทางเผื่อ
เออเผื่อมีคนหนูไม่อยาก
ใช่สนใจ
เธอมันพี่ดำเขาไม่ได้แกล้งนะมึงมันหอมจริงๆ
โอ้ย เราเป็นคนที่รีวิวอะไรอ่ะเราต้องรีวิวจริงๆซึ่งตอนแรกเราตั้งความหวังว่าอุ๊ยตลกแน่เลยอันนี้ก็ต้องขอโทษก่อนนะคะ
มันต้องตลกอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่เคยได้กลิ่นปลาเผาไง
ใช่ ใช่แต่พอมาดมกันจริงๆอ่ะอ้าวแต่
เขาคิดมาแล้ว
ละกลิ่น
มันมีคอนเซปต์
ใช่เขาคิดของเขามาแล้วเลยอ่ะอันนี้ให้นะ
ใช่ ลองอุดหนุนกันสักคนละหนึ่งชุดสำหรับ
อืม
แฟนๆของสะตุ๊ดจ๊อบแล้วจะรู้ว่าเขาตั้งใจทำเขาไม่ได้ทำส่วนๆแล้วกินแต่ละกลิ่นที่เขาทำออกมาเขาก็เลือกแล้วว่ามันเหมาะกับอะไร
เออ อ่า อ่า
ใช่ครับ
แต่ชอบยาดมนะมีกลิ่นปลาเผาเล็ก
หอมหอมหมดเลยน้ำหอมก็
หอมมาก
ๆใช่แล้วแค่นี้คือแบบว่ามันจึ้งอ่ะ
หอม
อ่ะพี่ดำฝากหน่อยฝากผลิตภัณฑ์น้ำหอมเลยค่ะ
ก็พี่ดำขอฝากน้ำหอมของพี่ดำด้วยนะครับในช่องทาง TikTok Shop นะครับหรือว่า Facebook นะครับพี่ดำปลาเผานะครับหรือว่าพี่ดำทอมโสดนะครับผม
เออพี่ดำน่ารักเนอะชอบอ่ะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวไปดูปลากันดีกว่าน่าจะสุกได้ที่แล้วแล้วก็เดี๋ยวปิดรายการกันซื้อปลาเหรอคะเอาปลาอะไรดีคะ
อ่ะ
ทับทิมเอาตัวไหนพี่เอาเนื้อไหนสุกไม่สุกเนื้อฉ่ำเนื้อฉ่ำหนึ่งตัวจริงเหรอพี่มาซื้อบ่อยเหรออ๋ออร่อยไหมราคาดีเนาะ พี่อันเนี้ยในฐานะที่พี่เป็นลูกค้าเนาะพี่ว่าอีเนี่ยอีเอียมชมพูเนี่ยเหมือนพ่อค้าหรือแม่ค้า เหมือนแม่ค้าแต่ใส่ชุด
อันนี้พวกนี้แห้งแล้วเนาะ
หน้าเหมือนพ่อค้าไหม อ่ะหนึ่งตัวเท่าไหร่พี่อันนี้180จากคุณพี่
อีนิวมาขาย
อ๋อถ้าสมมุติว่าเราคิดถึงปลาเผาเราก็ต้องมาพี่ดำเนาะใช่ไหมอร่อยอร่อยอร่อยอุ้ยพี่ดำเขาบอกน้ำจิ้มอร่อยปลาไม่ได้เลย
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะรับปลาอะไรดีคะ
เขาบอกไปแล้ว
อ้าว
เอาตัวช่ำๆอ่ะ
อ่ะ
น้องเก็บตัวปลาเลย
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่จ้า
อุ้ยร้านนี้สดแน่เลยผีพายขึ้นมาขายเอง
ถ้าคีบยากก็
อุ่นให้หน่อยอุ่นให้หน่อย
อ๋ออุ่นให้หน่อยอุ่นให้หน่อยได้ได้
อ๋อมา ครับ
พี่ดำค่ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าปลามันสุกแล้วอะค่ะพี่
อ๋อเดี๋ยวพี่ดำสอนให้นี่สังเกตได้นะครับเทคนิคนะครับของพี่ดำนะครับเฉพาะตัวเลยนะครับตัวนี้ซื้อไม้จิ้มนะครับมาสักมัดนึงเก็บไว้ใช้ได้นานเลยตลกมาก
ก็คือต้องมีไม้จิ้มปลา
นี่ครับตัวนี้นะครับ
ไม้จิ้มผลไม้ไม้จิ้มลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม้วัดอุณหภูมิ
แล้วก็แบบนี้มันจะไม่ลงนะครับ มันจะมีความแบบว่าเด้งกลับนะครับตัวนี้มันจะลงเลย
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
อ๋อถ้าเกิดสมมติว่านี่ปุ๊บ
ไม่ลงลองจิ้มตัวนู้นดูตามันร้อนมาก
อุ้ย feel พอดรักมาก
โอ้ยอันนี้ก็สุกแล้วสิ
feel พอดรัก feel
ไม่ถูกทีไม่ถูกที
ไหน
มนต์รักลูกทุ่งมาก
มันเริ่มแล้ว
เอมจิ้มแรงเกินลูกค้า
ก็เราเลยมันจะ
อ๋อ
บอกเปลี่ยนตัวให้ได้ไหมเละแล้ว
พี่ดำยังปลาหมอนี่อยู่โรงพยาบาลอะไร พี่ดำน่ารักอะกูชอบอ่ะคุณพี่รับกระเทยไปทานคู่กับปลาเผาไหม ไม่เนาะดีเลย
เดี๋ยวขออุ่นสัก2 ชั่วโมงนะคะเดี๋ยว
โอ้ยลูกค้ามาอีกแล้วสวัสดีค่
โอ้โห
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะรับปลาอะ
ะ
รับปลาอะไรดีคะ
ไรดีคะ ปลานิ
ปานิน
เลือกได้เลยค่ะมีหลายไซส์มากเลยค่ะ
ล
ผีพายขายเองค่ะ
นี่ครับ
ตัวไหนดีคะพี่ตัวนี้ไหม ตัวใหญ่เลยค่ะเอาปลานิลตัวใหญ่เลยพี่ดำ ว้ายใหญ่
ได้ครับ
อุ่นไหมคะ
หนึ่งเล็กหนึ่งอ๋อเดี๋ยวอุ่นก็ได้ค่ะนิดนึงได้ค่ะขอเวลาสักเดือนหนึ่งนะคะในการอุ่น
นี่ตัดแบบนี้นะ
โอ้อันนี้คือเป็นลูกค้าประ
อ่ะ
นี่ครับอย่างละสองตัว
จำเลยของที่ร้านเลยเหรอคะหรือว่าเพิ่งลองทานเมื่อวานนี้
แล้วก็อัน นี้แยกใช่ไหมคะพี่
อันนี้ แม็ก
อ๋อพี่ดำสาขาแรกอยู่ไหนคะ
อ๋อ
พี่ดำย่างคนเดียวปกติอยู่ใต้แล้วก็มาอยู่นี่
อ๋อ อ๋อเพิ่งย้ายมาแล้วคุณพี่มากับแฟนสองคนเลย
อ๋อ ไม่
ใช่ค่ะอุ้ยข
โอเคค่ะ 46,000 บาทค่ะ เล่นค่ะ
อบคุณนะคะ
นี่ค่ะพี่
โอ้คิติน่ามาขายให้เลยนะ
เท่าไหร่อ่ะ
108
เนี่ย
อีนิวช่วงพี่ดำเปิดแล้วหยิบออกมาให้หมดเลย
ขอบพระคุณค่ะ
นี่ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
มึงเขาไม่ได้ว่าแค่หยิบใส่แล้วก็อันนี้นะเขาต้องมีการตัดหนังด้วยนะ
กับตัวเล็กใช่ไหมครับ กับตัวเล็ก
เออ
ได้ครับ
เล็กเราเป็นปลานิลเราเป็นตัวนี้เลยค่ะ
หมอหมอ
อีเพียงเป็นลม
อันเล็ก
89อันเล็กครับ89 เล็ก
อีเพียงเป็นลม โอ๊ยช่วยด้วยปลาเผาค่ะ ช่วยด้วยปลาเผาค่ะ89 บาทค่ะ
รถคันนี้บาง
ปลาเผาไหมคะ
อุ้ยมาแล้วคุณพี่มาแล้ว
ขยาย
ปลาเผาไหมคะปลาเผาไหมคะเธอ
ค่ะปลาเผาค่ะคุณพี่ อุ้ยอันนั้นเป็นส่งลิง
ปลาเผาไหมจ๊ะ
คุณพี่ปลาเผากันคนละตัวต่อตัวค่ะ
ตัวเดียวพอปลาเผาไหมจ๊ะพี่ในรถตู้พี่ในรถตู้ปลาเผาไหมจ๊ะพี่ในรถตู้
น้ำจิ้มอะไรมั่งคะพี่
คุณพี่ซื้อปลาเผากันหน่อยไหมเล่า
พี่เอาปลาเผาไหมจ๊ะ คุณพี่เอาปลาเผาไหมจ๊ะ
เขาจำพี่ดำไม่ได้ปะวะพี่ดำทำป้ายน้ำหอมมาใหม่ไหม
อันนี้หนึ่งเนาะ
ปลาเผาไหมจ๊ะพี่ปลาเผาไหมจ๊ะปลาเผาไหมจ๊ะคุณพี่รูป
ใช่ไหม
ปลาเผาไหมจ๊ะ
หล่อมายืนรอแล้วใครเหรอพี่ดำอันนี้ไหนบอกว่าโสดอันนี้คบกันมานานยัง
นิว
ไปติดใจอะไรเขาเข้าคะเรียกแล้วมาเลยหรือว่าเขาให้พร
ความขยัน เนี่ยเป็นการตัดหนังด้วย
อันนี้ดูใจกันตอนเข้าฝันปะคะ
มันเป็นเพราะเรียกเราเขามาเลยอันนี้จุดธูปไปกี่ดอกตอนจีบกันคะ
แสดงว่าติดใจใช่ไหมอร่อยใช่ไหม
เข้าฝันวันเผาเดอะซีรีส์
ศาสตร์เดือน10คิดถึงเธอ
ศพจ๋าดำมาแล้ว
จบจ่าดำย่างให้
อันนี้ครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะค
ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ ค่ะ
จริงๆมันก็ไม่ได้ยากมาก
ใช
แต่ว่ามันต้องเอาจริงเป็นงานบริการอ่ะเราก็ต้องพิถีพิถันนิดนึงเนาะ
่ อืม
ใช่ครับ
เพราะว่าอย่างการทำอาหารอย่างเงี้ยก็ต้องพิถีพิถันเรื่องความสะอาดด้วย
อืม ใช่
เฮ้ยเราจะบอกว่าพี่ดำอ่ะเขาไม่ได้แบบว่าหยิบจากเตาแล้วใส่แล้วเขามีการตัดเลมเพื่อแบบว่า
ตัดหนัง
อืม
ถามว่าอันนี้ทำอะไรครับบอกว่าลูกค้าไปจะได้สะดวกเงี้ยเป็นการแบบคิดเผื่อ
เพราะว่าเมื่อกี้ลูกค้าที่มาคือลูกค้าจริงๆเขาบอกว่ามาซื้อ 2-3 รอบแล้วเพราะเขาติดตามพี่ดำมา
ใช่ แล้วแบบเนี้ยค่ะตอนทำโปรเนี่ยคือไม่ได้พักเลยไหมคะ
ได้พักเลยนอนก็ไม่ได้นอนเลยครับ
โอ้โห 200ตัวเนาะ
ใช่ครับพี่ดำเนี่ยจะไปเอาปลาที่ว่าคือตลาดปลาใช่ไหมครับเสร็จจากนี้จัดร้านแบบว่าคือจัดหมดเลยครับแล้วก็ไปเอาปลาประมาณหัวรุ่งแล้วตี 3 ตี
อืม
4แล้วก็รอที่ว่าให้เขาทำให้ด้วยนะครับ
อืม
ถ้ามานั่งทำก็ไม่เสร็จนะครับแล้วก็มาต้องมาทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแล้วก็มากรอกใส่
คือทำคนเดียวหมดเลยทุกขั้นตอนเลยเหรอสองคนอ๋อ
กระปุกเล็กๆสองคนครับเมื่อก่อนมีน้องแล้วก็มีพี่ก็อยู่ตอนนี้อยู่กันสองคน เพราะว่าเวลาพี่ดำมีงานอีเวนต์อะไรแบบเนี้ยถ้าเราจ้างคนอ่ะเขาก็อยากทำงานเต็มเดือนใช่ไหมครับ
อืม
แต่เวลาพี่ดำหยุดนี่หลายอย่าง
พี่ดำยังอุปสรรคในการเปิดร้านนี่คืออะไร
อืม อืมอืมใช่ใช่
สถานที่ขี่ไปขี่มาเพราะว่าพี่ดำอ่ะอ้อมเช่าที่หนึ่งแล้วก็มาที่ตรงนี้ที่หนึ่ง
ออกการเดินทาง
ใช่การเดินทาง
<coughs>
เพราะว่ามาแรกๆก็ร้องไห้นะคือ
อืม
โอ้ยหลงมากเลยความ
อ๋อ
อ๋อ
จริง
หลง
เพราะมาจากใต้ด้วยมาใช้ชีวิต
ใช่ครับ
โอ้ยก็ถือว่าเป็นคนกล้านะเพราะว่ามาจาก
ที่นี่ ใช่
แบบว่าโอ้โห
ใต้แล้วมาตั้ง
มันคนละเรื่องเลยครับ ที่อยู่ที่ใต้ใต้เนี่ยถนนไม่กี่สายครับที่นี่เยอะ
เรารู้จักหมดแถวบ้านเรา
ใช่ครับ แต่ที่นี่โอ้โหหลง
ยาก
อืม
รายได้เป็นไงบ้างครับพี่ดำแอบถามได้ไหม
ที่นี่ใช่ไหมครับรายได้ดีที่นี่นะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าปลาจะถูกกว่าที่ใต้ที่ใต้นี้
อ๋อปลาถูกกว่าด้วย
ช่วงราคาเนี้ย250นะครับ ที่นี่ 160
ก็ใช่ไง โอ
ถูกกันเยอะเลย
เพราะนี่มัน้ใกล้เนาะใกล้แบบแหล่งบ่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ที่นี่ถูกมากเลยครับ
ลดมา100เลยนะ
เออ
ลดมาประมาณ100เลยนะก็
ใช่ครับ
ค่าขนส่งไง
ถือว่าที่นี่
ส่วนใหญ่คนที่จะมาเนี่ยเขาชอบการย่างปลามีให้เลือกว่าจะเอาสุกเอาระดับไหนแล้วก็
เออก็ อืม ระดับไหน
ใช่ครับ
เตรียมการเขามาพอน้ำจิ้มด้วยน้ำจิ้มอร่อย
ใช่ครับผม
เออ
แล้วมีหลายปลาให้เลือกด้ว่ย
ใช
ใช่
วันนี้พวกหนูได้มาลองทำแล้วพวกหนูต้องให้คะแนนตัวเอง
อ่ะ
ใช่ครับผม
ว่าถ้าหนูมาขายจริงๆเนี่ยพวกหนูจะให้คนละเท่าไหร่ ตัวหนูเองหนูให้ประมาณหนูให้10
เออ
ขอบคุณครับ
เพราะตอนนี้ทำร้านอาหารด้วยก็รู้สึกว่า
อ๋อ
เราเข้าใจแล้วก็แบบว่าทุกเหตุการณ์อันเนี้ยขั้นตอนน้อยกว่าร้านส้มตำกูอีก
ใช่ จะบอกว่ามันเริ่มชินแล้วนะคะทุกคนค่ะเจเอ็มราชบุรีเนี่ยมันเริ่มเข้าใจแล้วว่าการทำงานมันเป็นยังไงแล้วลูกคุณหนูโดนฟันได้ไหมไหนพูดสิ
เออ
ได้ให้สิเพราะชอบทำได้ถ้าทำแบบให้เปิดร้านอะไรเงี้ยถ้าเกิดอยากทำก็รับปลาเผาแต่อยู่คนละไกลๆหน่อยนะพี่ถ้าหนูเปิดอ่ะ
เออเออ
ไม่เป็นไรครับ
ถ้าเป็นของปิงเนาะก็ให้10เพราะว่าเราผ่านการทำอาหารมาแล้วเรารู้ว่าของเขาไม่ได้
เออปิ้งมึงแค่ปิ้งไม่ได้ทำอาหาร
กูปั้นเครื่องเป็นด้วย
แต่พี่ดำ อยากฝากน้ำจิ้มด้วย
ได้
ได้ค่ะสำหรับตัวเองคิดว่าที่ทำได้เพราะว่าขั้นตอนการเตรียมนู่นนี่นั่นอ่ะมัน
ไม่ได้ซับซ้อนมาก
เรามันก็ ใช่ก็คิดว่าทำได้ร้อนก็ทนไหวอยู่ตอนนี้
เออ
น้ำจิ้มเป็นไงพี่ดำ
นี่นิว
บอกไปแล้ว
ก็พี่ดำขอฝากน้ำจิ้มด้วยนะครับ
คะแนน
ในร้านค้า TikTok Shop นะครับจะมี
อ๋อมีน้ำจิ้มด้วย
120 ml นะครับ ในราคา 69 บาทนะครับ
อ๋อ
อ๋อมีน้ำจิ้มด้วยนะคะ
สั่งได้เลยนะครับ เพราะว่าคือพกพาได้แล้ว
โอ้พี่ดำน่ารักมากรายการนี้เราโปรโมทสินค้าพี่ดำหมดเลย
ใช่ครับ
ใช
เนาะไว้พี่ดำ
เออ
่
น่ารักจริงๆวันนี้
ขอบคุณมากเลยครับ
รายการสะตุ๊ดจ๊อบของเรานะคะก็ ให้เงินสนับสนุนพี่ดำดีกว่าเนี่ยเป็น
ใช
ค่รับผม
เงินเล็กๆน้อยๆให้พี่ดำมีกำลังใจต่อสู้
แล้วก็ที่สละเวลามา
ครับผม
ความวุ่นวายกับพวก
สอนพวกเรา
ใช
เราเนาะขอบ่คุณพี่ดำมากๆ
ครับพี่
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
เลยค่
ค่ะพี่ด
ดำขอบคุณมากครับขอบคุณ
คะขอบคุณนะคะ
ะ
ครับ
ำหรือว่าถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะทาน
ขอบคุณพี่ดำ ใช่เพราะว่านี่สถานที่อยู่ตรงข้ามกับการไฟฟ้าไซน้อย
อ่า
เออ
ผ่านไปผ่านมาได้เลยน้ำจิ้มอร่อยมีที่จอดรถด้วยเอเชีย2นี่เนาะ
คือเรามากันใส่น้อยเลยนะกูเพิ่งจะเห็นเหมือนกัน
ไม่ต้องไกด์บ้านกูอยู่
ไม่ไกล
อ่ะ
โอเควันนี้รายการสะตุ๊ดจ๊อบของเราก็ต้องลากันไปก่อนนะครับพี่ดำ
ใช่ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
EP ต่อไปอยากเห็นพวกเราทำอาชีพอะไรลองคอมเมนต์มาเราไม่อ่านอยู่แล้วแต่ว่าให้มันมีการรันคอมเมนต์เกิดขึ้น
โอเค
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีไปแล้ว
มันแตกเสียงมันแตก
มันแตกแค่ตอนที่มึงพูดเมื่อกี้
พูดคำว่าสวัสดีมันยากนักหรอพูด มึงพูดสิ เป็นอะไรอยู่ แตกไหม
ไม่แตกแตกอยู่ก็สวัสดีจนกว่าจะไม่แตกเอ้า
ไม่ต้องไปทำแล้ววันเนี้ย
หัวใจพี่มีรอยช้ำ
อ่ะ ดำแดง